เยี่ยม สวัสดีครับขอบคุณมากสวยเนาะ รอนานไหม คิดถึงจังเลยไม่ได้แบบมารวมพลนานมากแล้วด้วย
ใช่
สวัสดีครับ
1 2 3อ๋อ
สวัสดีข้างหลังด้วยนะ มาแบบนี้มา ฝั่งนี้ได้ยินไหม ได้ยินเนาะ โอเค นี่ วันนี้ที่ไหน ผมซื้อให้ครับผมซื้อให้ ผมซื้อให้ครับ
พี่มิมถือโทรศัพท์ไปให้หน่อยแป๊บนึง
หล่อมาก
พี่มิมจับโทรศัพท์ให้หน่อยแป๊บนึงเอานี้แก้วน้ำวางไว้ก่อน
ได้ยินเปล่าได้ยินไหม
โอเคมา
รักเหมือนกันนะ
คิดถึงมากคิดถึง ทุกคนมากเลยเราไม่ได้รวมพลกันนาน แค่ไหนนานมากเนาะ ขอบคุณที่มาหาพวกเรานะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ
เหนื่อยไหมร้อนไหมวันนี้
อ่า
ติดแล้ว
จริงว่าเปล่า
เย้ เหนื่อยไหม ขา ร้อนไหมเมื่อเช้า วันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เก่งมาก
โอ้เช้ากว่าผมอีก
เก่งที่สุดเลยอ่ะคนเก่ง
ใครเป็นคนเก่งนะ
ร้อนไหม
อะไร
ดูดีไหม
ว่ายังไง
ไปกินข้าวกัน
เอาไม่ชมแล้วเหรอชมบ้างดิ
คนเก่ง
สวัสดีครับ
เขินเลย
เดี๋ยวนี้ชอบให้
เลี้ยง
ชอบให้อ้อนยังไงไม่รู้เดี๋ยวนี้
เลี้ยงเลี้ยงกัน ได้ครับทุกคนไป
โอ้ยผมไม่อ้อนหรอกคนนู้นก็ชอบนะอะไรกันกินอะไรกัน
แย่ฉันก็รู้ หัวใจของเธอน่ะฉันขอให้
ขอก็มาขอใกล้ๆนี่สิมา
ท้าทาย
ไม่เหนื่อยเลยทุกคนเหนื่อยเหนื่อยกันหรือยังครับ ไม่เหนื่อยเลย
เอ
เหนื่อยครับฮะ
๊ เอ้ยน่ารัก
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
ไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เป็นไร
จ๋า
เราชินแล้ว โอ้ขอบคุณครับ
หยุดรอได้ไหม
น่าจะยากนะคนเนี้ย
สู้ๆนะ
โอ้ยผมไม่รอหรอกจริง
มาขยับมาอีกนิดนึง
ไม่ชี โอ้โหขอบคุณครับ
แต่ไม่ขอปฏิเสธแต่ขอน้อมรับไว้
เอาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะครับเอาวูฟเอาฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า
เราก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ สวัสดีฝั่งนี้ครับ คิดถึงกันไหมจ๊ะ
น้องน้องน้อง
น้อง
พี่ขอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีข้างหลังด้วยนะ
ไม่หล่อนะเนี่ยลูกนะ
โอ้ยคนมารอ
ฮะ รออยู่แล้วไม่มีใครขับทำให้
คิดถึงมาเปล่า คิดถึงไหม
จริงเหรอครับ ผมก็คิดถึงเหมือนกันนะ เราก็คิดถึงนะ ช่วงนี้ผอม
เจอกันทุกวันยังคิดถึงอยู่เหรอ
เจอกันทุกวันยังคิดถึงอยู่เหรอน้ำหนักผมลงไป5 โล
หัวใจของเธอน่ะฉันขอได้ไหม
ฉันขอได้ไหม เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ เชฟของเราดีนะครับผมชอบนี่
ชูก้าชูก้า รุน หัวใจของเธอน่ะ
ได้
ขอได้ไหม ไม่ได้เหรอ
inner ไม่ได้ inner มันต้อง
ยังไง
ไหนพี่ทำดูหน่อยดิ
ยังไง
ทำตามนะ
อ่ะได้ทำตามนะ
ไม่ต้องทำตามนะพี่ทำคนเดียวนะ
โอเคได้เลย อ้าวไม่เห็น
โอ้โหเล็กไป ละขอใหญ่กว่านี้ขอใหญ่
ไม่เห็นไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็น
ขอ200%
200%
ชูก้า
ให้ไหมให้ไหม
คุณก็รู้แหละว่าโดนแกล้งทำคนเดียว
อยากเห็นนะ
อยากเห็นอะไร
ชูก้า
ยังไงนะ
ฉันขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอให้เธอเป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
ทำไม่ไหว
ฮะ อย่าไปยอมเอา อย่าไปยอม
ไหนนะ
ได้ไหมคะ
เอาไปเลยเหรอจริงเปล่า เอาให้นะไม่คืนแล้วนะ ไม่คืน อ่ะถามหน่อยสีผมต่อไปที่จะทำสีอะไร
เฮ้ย
ทำสีอะไร
ไปสีไหนดีชมพูไหมชมพู
สีชมพูไหม
สีชมพูไหมครับ สายไหม cover เป็นสายไหม
อ๋อ
หรือทำเป็นสีรุ้งไปเลย
สีรุ้งเหรอ
เอาวะ
แล้ว ถ้านายมั่นใจนายทำเลยถ้านายมั่นใจแล้วเราสนับสนุนนายเต็มที่
โอเคเราไม่มั่นใจแล้ว นายมั่นใจนายทำเลย
เมื่อเช้าเขินมากเลยที่โดนเขาหลอกดอกไม้อะ
นี่ผมทำผมทำสีมั่งดีไหม สีน้ำตาลสีดำอะไรเงี้ยนะ
ไม่คือ ผมอะบีบว่า เพราะว่า
ได้เหรอ
เขาบอกให้เดินแบบมีความสุข
สีอะไรนะ
พี่ แล้วมันจะปังปังปัง
ก็หลอกโอ้ย
ก็เลยกลับแบบโยน
ปากหวานนี่นะ
โยน
โอ้ยคิดถึง คิดถึงคิดถึงคิดถึงนะครับคิดถึงไหม
ก็จริงๆครับ
คิดถึงนะคิดถึงนะครับขอบคุณนะครับที่มาวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยไหม
โยนหมดแล้ว
ร้อนไหม อ๋อวันนี้มาเอากำลังใจนะครับ
ตรงนี้ไม่อยากโยนดอกไม้ตรงนี้อยากโยนหัวใจให้
สวัสดีนะเดี๋ยวมานั่งพักตรงนี้นะ ร้อนเหรอ
พี่ร้องเพลงบอกให้น้อง
เราบอกว่าไม่เหนื่อย
นะ
ไม่เจอนานมาก
ไม่เหนื่อย
จ๋า
เหนื่อยไหม
อ๋อ
ร้อนไหม แล้วร้อนไหม
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
อ๋อจะได้เป็นแฟนให้ พัดลมพัดลมพัดลม พัดลมนี่ English speak English นะเมื่อกี้ใช่ไหม พัดลมพัดลมพัดลม คิดถึงเหมือนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวจะไปแบบไป fan meet ที่ต่างประเทศเยอะเลยเนาะ
ใช่
ได้เลยครับผมรอเลยเดี๋ยวเราน่าจะมี vlog เราไปประเทศต่างๆมี vlog ให้ติดตามกันถ้าคิดถึงก็มีไลฟ์ด้วยเนาะ
แล้วก็ช่วงไหนที่แบบไม่ได้อยู่ไทยก็จะพยายามหาเวลามาไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ
อ๋อ เร็วๆรอติดตามเร็วๆนี้ครับผม
รอติดตามครับ
ยืนอยู่นะ
อ๋อให้มาตรงนี้บ้างใช่ไหมสวัสดีครับ ครับ
ได้เลยตัวเอง
โอ้โห นะ เดี๋ยวไปทวงหน่อย
นาย
อะไรนะ ต้องอย่างนั้นแล้วแหละ
เลขใหม่เหรอ เอาจริงเหรอ
คิดถึงเหมือนกันนะ
ไม่ดีมั้ยโอ๊ย เนี่ย ยังไม่ไหวเลย
ไม่เหนื่อยครับผม
ทุกคนมาลองแล้วจะเหนื่อย
แล้วเดี๋ยวสลับกันเราสลับกัน
อะไรนะลองดูเหรอ
อุ้ย ผมไปโผล่ในคลิปนั้นได้ยังไง ผมอุตส่าห์ไปเงียบๆนะ โป๊ะเลย
ไม่เหนื่อย เหนื่อยเหรอเหนื่อยปะ ดูเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเนาะแล้วเหนื่อยไหม อ๋อไม่เหนื่อยเหรอวิ่งในใจเราอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
ถ้าเหนื่อยอ่ะก็มานั่งพัก
แต่ผมได้นะคะ โอ้โห ลืมไปวันหลังจะไม่แตะตัวโนนได้ไหม กฎนั้นเริ่มตั้งแต่ปัดนี้เป็นต้นไปเพราะผมลืม ผมลืมอ้าวว่าไงว่าไงนะว่าไงจุ๊ง
ไป
จุ๊งจุ๊ง
แก้ไวกว่านี้เร็ว
เมื่อกี้ ที่เขาบอกว่าวันนี้ต้องจ่ายโดนเท่าไหร่เพราะว่าผมมาไปแตะตัวโดนใช่ไหม ไม่รู้นะ
ไม่รู้เรื่องเลย
โอเค
เพราะว่าช่วงเช้าเป็นการซ้อมแล้วกัน
ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยทุกคนบอกไม่ได้
เป็นการซ้อม ให้ของขวัญ
นับตั้งแต่เวลาบัดนี้เป็นต้นไป
ของขวัญเบิกนะ
ไม่
อยู่อย่ามาใกล้ไอนะ
ดีที่
เยอะ
ไม่ถ้าเขาแตะผมแล้ว
ไม่ได้เขาไม่รับอ๋อเหรอ
อ๋อเขาแตะผมได้คนเดียวไม่ได้
เขาไม่ร
อัยากแตะก็แตะผมไม่แตะหรอกนะ
บ ไม่ได้เลย
ไม่แตะหรอ แตะ
แตะหน่อยดี ไม่แตะจริงอ่ะ
ใจคอเขาไม่ให้ใจคอนะ
แตะเปล่า
อ๋อแฟน
ให้ ฟรีคาย5 ทีแตะได้นะครับไม่คิดตังค์ ถูกปะ โอ้ยไม่แตะโอ้ ไม่เป็นไรเลย
ทุกคนช่วยด้วย
Today we nothing to give
อะไรนะครับ
the gift just heart it's okay
กุ้ง กุ้งกิ้งกุ้งเอาเล่นกระดิ่งดีกว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่อัน
อ่ะฟอร์พูดบ้าง
อ่า อ่า
Thank you Thank you
กุ้งกิ้งกุ้ง
Thank you
มีกระดิ่งทั้งหมดกี่อัน
Love you love you love you love you
โอเครู้แล้ว
7 อัน
อ่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งทั้งหมดกี่อันชูการ์
ไม่เจอกันนานมากเลย
หัวใจของเธอน่ะฉันขอได้ไหมกระดิ่งที่อยู่ในหัวเธอตอนนี้ ฉันขอได้ไหม โอ้หัวเธอนี่น่ากินจังเลยเหมือนสายไหมเลยนะ
เมื่อกี้ คิดชื่อเฟอร์เรขึ้นมา
ฉันขอได้ไหม
คิดชื่อเฟอร์เร
ไม่ได้
เหรอ
หมายถึงตอบไม่ได้ฉัน
ตัวแรกชื่ออะไรนะ
ตอบไม่ได
มีหนึ่งตัวที่ชื่อโรส
้ แต่เห็นสีผมเขาแล้วแบบหิวสายไหมเหมือนกันนะเอาจริง
โรซี่โรซี่ อีกตัวนึงชื่อแจ็ค
ตอนแรกที่ทำมาเนาะสีตอนแรกๆอ่ะ
ตัวอีกตัว
ผมดูแล้วแบบโหทำไมมันน่ากินจังเลย
นะอีกตัว ไททานิก
ไม่คือสีตอนแรกอะมันเป็นสี feel เหมือนแบบ
นั่น
ชานมไข่มุก แล้วสีมันหลุดแล้ว
แจ็คโรส แจ็คแอนโรส ใช่ก็เออนี่ไงอีกตัวสุดท้ายชื่อแอน
หัว อะไรน่ากินอ่ะ มัมหมี่เนาะอะไรก็ไม่รู
เรียกรวมกัน อ่ะลองเรียกดู
้ บางชี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้
เอ๊ะ
ไม่ เอา
เก่งเรียกเรียกได้ไหม
รายการได้เห
You gotta pay me $10,000.
รอ No No
โอ้
นี่ดูไอนั้นไอก็แตะอยู่
พูดถึงฝั่งนี้ด้วย
โอเค เนี่ยเดี๋ยวดิผมยังไม่ทันแตะเลยเขาเอาตัวเขามาแบบมา
แหม
อยากอยู่ใกล้ก็บอกสิแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าแบบอ่ะแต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 ะ ผมบอกไว้แล้วนะว่าผมจะไม่แตะเขานะครับ
เคยจะเป็น
ผมจะไม่แตะเขา
อยากให้
ให้มันชิน
ลม ที่ไม่ได้เป็นลม ฮะ
ไว้ใจได้เหรอเฮ้ย
ใคร
ไว้ใจพี่แล้วมันจะดีนะจริงๆไว้ใจพี่แล้วจะดีนะ
จะเป็นลมครับ อ๋อ หล่อเกินไปอ๋อหล่อเกินไป
ขอมือหน่อย
รอยนะเนี่ย ทำไมอ่ะ ถามจริงครับผม
หนีก่อนผมหนีเขาก่อนเดี๋ยวเขาชอบมาใกล้ๆแล้วเดี๋ยว
อะไรนะครับ
automatic กลับไป นะ
เมื่อกี้เราไม่เห็นเลย
อะไรนะครับ
ไหนใครไม่เห
หลบ็
น
ผมไม่ชอบหรอกเขาชอบอยู่ใกล้ผมมากกว่า แต่แบบชอบมาเพราะว่ารู้ไงถ้าเราจับตัวเขาเดี๋ยวเราจะเสียตังค์ไงเขาเลยชอบมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไง
จริงเหรอ น่ารัก
แน่จริงก็จับไม่ได้
เนาะ
นี่นะจะหลงจริตเขานี่นะ
ทำไม
มันเกี้ยวจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเที่ยวเหรอ
แนะนำเมนูวันนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ทุกคนเคยกินแกงจืดเกี๊ยมบ๊วยหมูสับไหมครับ
เขาอยากย้อมผมบ้างไหมอยากย้อมอยู่แต่ว่ามาเดี๋ยวย้อมให้
ทำไมไม่เคย
ดีละ
เกี๊ยมบ๊วย
เอาสีอะไรสีอะไร
อยากรู้แกงจืดแล้วเขาก็เอา
สีอะไรบอสย้อมสีอะไร สีอะไรสีอะไร
บ๊วยดองลงไปแล้วก็ต้มกับหมูสับ
สีแดง
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆมันๆ
สีเดียวกันเฮ้ยเอาสีเดียวกันก็จะแยกออกใช่ไหมว่าใครเป็นใคร
มีร้านหนึ่งอร่อยมาก ผมอยากบอกชื่อมากแต่ว่า
สีม่วงไหมสีม่วงสีม่วง
สปอนเซอร์อะไรกระติบกระติบกระติบ
ในรถมีน้ำยาทา
แถวสุขุมวิทอ๋อ
ของเราไทยอยู่ จะย้อมไหม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโฆษณา
เดี๋ยวเราม่วง
ประมาณ 1,000 ล้านละโฆษณา
ลุง น่าจะวันเดียวไม่น่าเสร็จนะสีลุงเนี่ยน่าจะ
ขอหัวคำหนึ่งขอหัวคำหนึ่งฮะขอหัวคำหนึ่ง
นานอยู่ จ๋า
โอ้หัวมาก็ครบแล้วนะ
ครับ ใครพูดนะเดี๋ยวไม่เห็นใครพูดน่าเหนื่อยไหม
ขึ้นต้นด้วยแสง
ไม่เหนื่อยเอ้ยเหนื่อยดีกว่าเมื่อกี้เล่นฝั่งโน้นไปแล้วเหนื่อยไม่เหนื่อย
โอเคแล้วโอเคแล้วอร่อยครับทุกคนลองดู
เอามันช้ำไปแล้วมันช้ำแล้ว
ไม่โอเค
ฮะ
อยู่นิ่งๆขอถ่ายรูป
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยได้เจอทุกคนก็ไม่เหนื่อยแล้วครับผมในวันนี้มาสนุกสนานด้วยกันนะ
อยู่นิ่งๆก็โอเคแล้ว
นะครับ
จ๋า ไม่เหนื่อยครับ
ทุกคนชอบผมสีดำไหม
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
แล้วทุกคนชอบผมไหม
เราไม่เหนื่อย
แล้วทุกคนรักผมไหม
ครับ
แล้วทุกคนรักผมไหม
ง่วงไหม
อ้าวตอบแทนเลยเหรอ
เป็นฝุ่นตอบแบบ
โอ้
ความจริงหรือว่าตอบแบบวงการบันเทิงดีครับ
ยนี่เป็นฝุ่นหรือเปล่า
ง่วงครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนว่าเป็นฝุ่นหรือเปล่า
หัวเราะมันอยู่นะ
เพราะว่าทำให้เราแพ้ได้ทุกทีเลย
ร้อน
ช่วงนี้ระวัง PM 2.5 ด้วยนะ
พูดสิ จะไม่สนุกได้อย่างไร ดีทั้งหลัง
แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าเราหรอกเพราะเราอ่ะน่ากลัวกว่า
หัวเราะให้มันเรียบร้อย นี่ หัวเราะแบบเรียบร้อยนี่ หัวเราะเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
ผมน้ำหนักลง
เรียบร้อยเลเวล 1
มา5 โลแล้ว
ใช่
เรียบร้อยเลเวล 2
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ยังไปไกลกว่านี้
เฮ้ย
เรา
มันจะมีแค่
เล่นมุกอะไรไม่รู้ไม่ได้เล่นนานหรอก
มีคนบอกว่า
หัวไม่
ลองพี่พีคซื้อโคฟี่แกไม่โคฟี่มันคืออะไรหรอฟอร์ฟี่ไม่รู้เลยอ่ะ
เล่น ไปวิ่งในใจเราหน่อยใช่ป่ะ นี่เราใจเราเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย เพราะว่า
โอ้ยคุณทาน
ถ้าเป็นในใจเธอเราก็วิ่งได้ทั้งวัน
คืออะไรหรอ
เอ้า เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
ไม่คนชวนคุย
เกี่ยว
ชมตัวอีกแล้ว
ได้นะ
เนี่ยเขาชอบเล่นยีเหอะเนาะ
ฮะ
แหมชอบจริงๆเลยชอบเอาตัว
เท่าไหร่แล้วนะ
อะไรนะครับ
มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหมชอบขนาดนี้ ก็มาดิ
วันนี้ผมตื่นสาย
ก็มาดิ
เมื่อคืนนี้ตื่นมา
อะไรนะ
พี่เชอร์โทรมา
แสนละเท่าไหร่นะแสนละเท่าไหร่นะ
ตรงไหน
หนึ่งหมื่นดอล
หมื่น
ฟอร์ดพูดคำแรกว่าผมขอโทษครับพี่เชอร์ ใช่ไหม ฮะใช่ไหมใช่
อ่ะ
พูดคุยได้น่ารัก
มาได้เสียไปแล้วก่อนเลย
ใครกำลังจ้างมาเท่าไหร่ไหนพูดสิ
หัวเราะ เขาถามมาหมีแล้วมาหมีเขาก็ไม่ใช่อะไร
โอ้โหดูดิ
อ๋อ
ครับสงกรานต์เหรอ
มีอยู่
ให้เสียง
ได้สิ
นี่
ให้ร้อง
ให้น้องน่ารักน่ารัก
ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้ายจริงๆ
ใส่โดนจอเหรอ ใหญ่เกินคอเปล่า ฮะ ใหญ่เกินคอเปล่า
อะไรนะ
หล่อเกินใจอ่ะ
อะไรนะ
ไหลเกินคอหล่อเกินใคร
อะไรเกินคอ
เนี่ย ไหลเกินคอเปล่า ไหลเกินคอเปล่า
ไม่เกินดินี่ไง
ไม่ไหลเกินคอเหรอ ดี
โอเค
โอเค
ไหลเกินคอหล่อเกินไปแล้วไหลโดนจอหล่อ
ครับผม
หล่อ
โดนใจ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเสียงไม่มีตกเลย
คือต้องไปคิดมุกก่อน
ช่วงนี้ก็
ไหลห้ามจอ
จะสงกรานต์แล้วป่ะใช่ไหม
เอ๊ะ
สงกรานต์นะ
คุณจักรพล
สงกรานต์ไม่อยู่ไทยแต่ไปอยู่ในใจเธอไง
คุณจักรพล คุณจักรพล
อะไรจ๊ะ
คุณไหลห้ามจอเปล่า
โอ้ ใช่ พี่ขอโทษที่พูดช็อตยุง
หล่อห้ามใจ
ใช่ไหลห้ามจอหล่อห้ามใจ
เป็นไง พอแล้วเหรอ
อะไรนะ อะไรเหรอ
ถ้าคนนี้มาตรงนี้แปลว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คนนี้ชื่อพี่เชอรี่นะครับทุกคน หรืออีกชื่อหนึ่งเชอรามี่คนดีคนเดิม โอเคไหม เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ชื่อเหมือนเดิม เริ่มจาก โอเคครับผมเริ่มจากพี่คนที่
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะ
เดี๋ยวเริ่มจาก
เริ่มจากพี่กาดคนนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปตรงนู้นของพี่กาด
เดี๋ยวเริ่มจากพี่คนสวยคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงคนสวยคนสวยหน้าตาดีหน้าตาดี
เป็นคลิปนะครับทุกคน
เป็นคลิปแล้วนะถ่ายคลิปกัน
แล้วจะใช้โยกเงียบ
อะไรนะไอโยเหรอ
พร้อมครับ
สี่
เย้ จบหนึ่ง สองสามไปเลย
ขอบคุณครับ โอ้ยเฮ้ยคนที่นี่เขาหน้าตาดีนะเนี่ยคนที่นี่เขาหน้าตาดีนะเนี่ย สุดยอด
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ขอบคุณนะครับ Thank you so much.
โทษนะครับอันนี้กีฬาสีที่ไหนนะครับ
ไม่เป็นไร วิ่งเลยไป
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับระวังเจ็บคอนะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ
คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับดีใจที่ได้มารวมพลวันนี้นะพี่บอสพี่บอสพี่บอส
มา
เทกับโปโตเทกับโปโต
โอ้โห
เทกับโปโต ไม่ได้แล้วนะ เพลงถึงเสาร์นี้นะครับ
ถึงไหนครับถึงเสาร์นี้นะครับถึงเสาร์นี้
เสาร์นี้นะครับผม เสาร์นี้เดี๋ยวเจอกันเสาร์หน้า
เสาร์หน้า
โอเคอะ ตรงนี้ตรงนี้ ขยับไปอีก
อีกนิด
เอาละ อ่ะ อันนี้เสาร์หน้าแล้วเดี๋ยว
เจอกันหน้าแล้วกัน
อ๋อคือเห็นหมดเลยใช่ไหมครับเห็นหมดเลยทุกคน
เห็นหมดเลยนะครับ
อ่ะ
ทุกคนยิ้มครับ
ยิ้ม ยิ้มแต่ใส่แมสครับผม
Capture Thank you
ยิ้มแต่ใส่แมสเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ AirDrop ให้ครับ
จบ
พี่พูดถึงท่านี้
ตรงนี้เห็นไหม
โอเคครับ
ทุกคนตรงนี้เห็นไหมนะตรงนี้
เห็นไหม
โอเค ไม่เห็นหรอแล้วตรงนี้เห็นยัง
โอเค
ตรงนี้เห็นยัง
นะ
เพิ่มอีกรูปหนึ่งนะ มา อีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่ง กินอะไรดีนะ